กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ Arunee Chumjinda รหัส 305 ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข้าพเจ้า Arunee Chumjinda ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง ภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปณิพุตโต คุเนหิทรามานุงธานิปารมิหิ จทิสติยาวชิวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมังจารามิ โสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตตาคันฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุ สัคคโมกทัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเต จันตลิเขวิมาเน ทีเประเถจคาเมตรุวนาคหาเนเคหาวันทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลัทวีสเมยคาคันธพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโรอายัมพทันตาธัมมสวนากาโรอายัมพทันตาธัมมสวนากาโรอายัมพทันตา บทสวดปุพพภาคานมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดติรปัณณปชามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตสุสีวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษโพตังอัญโยยายุตคุณโยภวสัพพวัตตะอสุมิตยัมหิปิตเทวยถาติทันเท เอกังวินาทติตเรสมาสัมภเวนะโลเกกถาจิตจะจิเรนตะจะปาตุภูตังคัมภีรยามิสยังอธิทุสถังวัญญูหิปันธิตะชาเนหิวิชญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปาลพนียังเกสัญจิสุทุวิธิตังคุณากายตายะ นาเมหิเยวาชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตัมมนาเสสุทัปปสาทฐานังปุญญาธิกานามาสมุตตมะนาพุนนาภูมังทุกขาปุมุจนะมุขาสนังคตานังปูชาระเหสุปรมาอภิปูชเนยยังนิพพานัสสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมาลโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รันติงวิทังคณเนสุธรรมสมานาปูเชมาจาปิสสตาสุปสานันจิตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะ ตถานุปาริยาจทารตาจาปุญเยนะ ปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหนตุโยเจทาธรรมวิยามหิปมานุภูโต โลกตุโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโภชันตัสโสปนิสยาจยายะอยัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโรนามการาสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปกัตโทสามังพุทโธสุปโตวิมุตโตมารัสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสเขมันชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิลาสานามามิโลกัสนาทันจมินายังกันจตันเตชะสาเตเชียสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยเยตัสสะทุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธรรมทรสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลาสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตจะสาเตเชียสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุปตานุโคโยโลกัสปาปูปกิเลสเชตาสันโตสยานสันตินิโยชโปจัสวะคาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลาสานามามิพุทธานุพุทธังสมศิรทิฏฐิงตันเตจะสาเตเชียสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทสวดนโมการะอัฏฐกถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนินทนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศิลทิทิโนนโมโอมาตยารัทสารัตนาตยาสสาทุกังนโมโอมกาติตัสสะตัสสวัตถุตยสปินโมการปภาเวนะวิคันฉันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานโมการสเตเชนะวิธิมิหิโหมุเตชวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกันสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิเปตาโหติภควตังทัสนายาภิกขุสังคัญใจอาทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิเปตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาสยถาปินามาภลวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสารยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวสุนตระหิตาภวโตปุระโตปุตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังภิวาเทตวะเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิเทวกยาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมสมยังทิกตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขปราเทวตาปโตสันเกอิมังคาทังอภาสิตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิรคันติปันทิตาเตระโขปราเทวตาปโตสันเกอิมังคาทังอภาสิเชตวะคีรังชิตวะปริคังอินทขีลังโอหะจัมมเนชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาปโตสันเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเส นเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปริตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงติตัมมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรเมยวะเทวตาสนิปริตาเหสุงสยถาปิไมหังอิตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรเมยวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติสยถาปิไมหังอิตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิเตเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยะถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิลขภรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาพิสัมพโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมนาวิลาพิญโยปจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตชานาทภิกขโวเตจะอัตมังมักกรุงสุตวาพุทธศาสนานังเตสัมปุตระหุยานะอมนุสานัทสนังอเปเกสตมาทักขุงสหสังอัทสตริงสตังเอเกสาสันอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธอหุงตัญจสพังอภิญญายคิวานจักขุมาตโตอมันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตชานาทภิกขโวเยโวหังกิริยสามิคิลาหิอนุปุปโสสตสหัสสาวยคาภุมมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมติงวนังชาสหัสสาเหมาวตายคานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมติงวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายคานานันตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังกุมพิโรราชาคยิโกเวปุลสันนิเวสนังพิญโยนาสตสหัสสังยคานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชาคยิโกโสปาคาสมติงวนังภริมันจัทิสังราชาทัตตระโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภวินธนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาคติกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภวินธนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังปัญชิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคณะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภวินธนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังอุณตรันจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคณะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภวินธนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังปุริมังทิสังทตาระโททคิเนนาวิรุณหโกปชิเวนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตจมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทธามนาอาทังสุวรรณเนกับนวัฏเวเตสังมายุโนทาสาอากูลจนิกาสทามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูชวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจักกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปามันโยจะเทวสุโตจะมันจริจิตาเสโนจะคันโพนโรราชาชโนสัพโพอาคูปัญจสิโขเจวะ ติมหรูสุริยวัสสาเอเตจันเยจราชโนคันทัพพาสหราชุปิโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังอาทาคูนาภาษานาคาเวสลาสหตชกากัมพรสราอาคูปยคาสหยาติพิยามุนาทตาราธาจะอาคูนาคายสจิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมติงวนังเยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวานามัชปตาจิตาสุปนาอิติเตสนามาอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสรณะมังกังสุพุทธังชิตาวชระหัตเทนะสมุทธอสุราสิตาภัตโรวสวัสเสติทิมันโตสัสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปาจิติสุจิติจะปหาราโทนุมูจิสหสตันจัพพลิปุตตนันสเพเวโรจนามกาสนหิตวาพรินเสนางราหูพัทมุปาคมุงสมโยธานิพันธเตภิกขุนันสมติงวนังอาโปจเทวาปฐวีจเตโชวายโยตถาคุมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมเจสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนมันโตสัสโนมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังเวนทูจะเทวาสหรีจาสมาจทุเวยมาจนุสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตวะอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททเสเตทัสถากายาสเพนานันตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนมันโตสัสโนมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลามคิสิกาอริทกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาอเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูอสวเนสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมาขินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนมโนปทุสิกาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสโนทเสเตระสถากายาสเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาเจยสัสโนทัญญาอาคาปชุนโนโยทิสาภิวสติทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนมันโตสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาเจยสัสโนลัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูทาคูปรณิมิตาทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนานันตวนิโนนามันวเยนะอากชุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชัตตมคีลังโอคตินามนาสวานเคโมคตรังนาคันจันทวาสิตาติตันสุภมาปรมาโตจัปุตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคัสมติงวนาสหสภามโรกานังมหาพมาพิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโสทเสถาอิสระอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพพิกันเตสินเทเทเวสภามเกมราเสนาภิกามิปันสากนะสามันทิยังเอถาคณธาปันธาราเคนะพันธมุทโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิปานินาตมาหาจะสรังกตวานะเพียรระวังยถาภูสโกมิโคธนยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตจังสัพพะอภิญญายคิตวานัจกุมาตโตอมันติสทาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกา กันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตมังกุงสุตวะพุทธศาสาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยติตายสัสโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติวสวดมังคลาสุตตะเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตมังคารมุตตมังพาหุสัจจันจสิปัญจวินิโยจขิโตสุภาสิตาจยาวจเอตมังคารมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุถธาราสสังคโหนากุลาจกรรมันตาเอตมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังคโหอนาวชานิกามานิเอตมังคารมุตตมังอรติวิรติปาปามัชปานาจะสัญญโมอัปมาโทจะธรรเมสุเอตมังคารมุตตมังคารโวจนิวาโตจะสันตุถีจกตัญญุตากาเลนะธรรมสวนาเอตมังคารมุตตมัง ขันติจะโสวจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตมังคารมุตตมังตโปจะพามจริยันจริยสัจจานะทัสนังนิพพานสัจฉิกริยาจะเอตมังคารมุตตมังพุทธสโลกธรรมเมหิจิตตังยสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมเอตมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพธรรมปราชิตาสัพพทโสถิงคันตันการคันฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติวโสรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทังวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุขยมวิราคังอมตังปณีตังยถาชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุยัมพุทธเศโธปริวันนิสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปตัฏฐาจตาริเอตานิวคานิโหนติเตทักขิเนยาสุกตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตามนสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนวังนันทิสัมภวังวิราชติตายติเกภวสมิงเตขีนพีชะอวิรุณหิฉันทานิพพันติทรีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสยโยยัญจยังอิตราปชาอัตตาทันตสัพโปสสานิจาสัญญาตจาริโนเนวเทโวนคันทโพนมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสชันตุโนบทสวดเกปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหาตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาบรัมปรายามาอิติกริยามาปิกาสัมปทานเนนะมาตะไกเหตุมานยะคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภพรูปตายมาสมโนคารุยถาตุเมหิอัตนาวชเนยถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญญูภรหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาอหิตายาทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปชเหยยาทะ ยะถาตุมเหอัตนาวชเนยถาอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอาถาตุเมหิอุปสัมปัญชวิหารเรยาถาติบทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตามะปมายุงชรูปณิตสานาสันติตานาเอตังพยามรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปเนยติชีวิตามะปมายังชรูปณิตสานาสันติตานาเอตังพยามรเนเปขมาโนโลกามิสังปัจเจเหสันติเปโขโยทะกเยนะสัญญโมวเจอุทเจจสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคชติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจันติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโคสุทิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา บทสวดอปานกาชาโดอปานกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญาเมทวีตังคันหยาอปานากังพหุงเวสรนังยันติปภตานิวนานิจอารามารุขจติยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสนังเคมันเนสังสามุตตมังเนตังสนะมาคมาสัพพทุขาปมุจติโยจะพุทธัญจะธรรมัญจะสังฆจัสนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัญปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอาทังคิกังทุกขูปสมคามินังเตง เอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคมาสัพพทุขาปมุจจันติบทสวดภัทเทรตคาถาอติตังนาวคเมยานะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะเถถีปะหินันตังอปตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะอนุพลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนามัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลบทสวดพิณหปัจเจเวคณปาฐะชราธัมโมหิชราอนัตตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณะอนัตตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสโกมหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสทายาทาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทสวดเทวตาโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาภยาปตาจนิพยาโสกปตานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจัมหิสัมปทังบุญญาสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตนันจเตชนะราขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิฐานคาถาหันธรรมยังปฏิฐานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวสนีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนาภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมันดาเรเทราจมัชชานมกาจัพพิโคสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาคามันจเทสานิขมาจะอิสลาสัพพานภูตาสุตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาทโวปปาติกานิยานิการธรรมวรังปจิจเตสเปเปทุกสากโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทราจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสเปปิธรรมจาริโนวุติงสปาปุเนยมะธรรมริยปเวทิเตบทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสปุญญาสิทานิกตสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจภคิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณกายเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวะอัญเยมชตเวริโนสตาตินทันติโลกัสมิงเตภูมันจตุโยนิกาปัจเจกจตุโวการาสังสรันตาภวะภเวยาตังเยปฏิฐานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนาปุญญานาอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเคมะปะทันจาปะปนตุเตสสาชิตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวนะสุขภละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน